เจริญธรรมมายังพุทธบริษัททั้งหลายเนาะ ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้แสวงหาการสวดมนต์ การสวดมนต์พื้นฐาน เราปฏิเสธไม่ได้ว่า เราขาดการสวดมนต์ไม่ได้ ก็ต้องสวดมนต์ สวดมนต์แผ่เมตตาเป็นหน้าที่ของพระ ต้องนำสวด หรือว่าญาติโยมก็ต้องนำ ต้องอาศัยพระนะ แต่พระป่าจริงๆ ท่านก็ไม่ค่อยจะนำสวด ท่านแต่สวดเฉพาะวันพระ มีแต่พระอย่างเดียว ความเหินห่างในศาสนามันก็มี พระก็โยมก็ไม่สนใจพระ พระก็ไม่สนใจโยม ดูแต่ครูบาอาจารย์หมดไปรูปรูปหนึ่งก็หมดไปหายไปไปตามต่างนานา ส่วนมากคนมันก็จะติดแต่วัตถุภายนอก ติดแต่รูปลักษณ์ ไม่มีการประพฤติ ไม่มีการปฏิบัติธรรม ในการสวดมนต์ การแผ่เมตตาโมทนาบุญ อ่อนน้อมถ่อมตนนี่น้อย ยิ่งสายวัดป่า ครูบาอาจารย์ แต่คนทำดีก็คือดีนะ ผู้ปฏิบัติเพื่อหลุดพ้น ก็ทำความสงบระงับอยู่ในป่าในเขา วัดป่า วัดบ้านก็ตาม ถ้าชื่อเป็นวัดป่า แต่กระทำเป็นวัดบ้าน มันก็ไม่ใช่วัดป่า ก็เป็นวัดบ้านอยู่ดี มันอยู่ที่การประพฤติปฏิบัติ ไม่อยู่ในสมมุตินะ อยู่ในวิมุตตินะ การสมมุติที่บัญญัติขึ้นมา แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้ชาย ก็ใจเป็นผู้ชายก็มี บางคนสมมติว่าเป็นผู้ชายใจเป็นผู้หญิงก็มี สลับกัน ผู้ชายผู้หญิงเมื่ออยู่ในตัวเรานะ ฉะนั้นการทำคุณงามความดีจะทำไม่ต้องกลัว จะกลัวไม่ต้องทำ ถ้าเราทำแล้วเป็นบุญเป็นกุศล ก็โมทนา ก็ทำด้วยใจ ด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ กายวาจาใจ มันเกี่ยวเนื่องกัน ศีลสมาธิปัญญามันก็เกี่ยวเนื่องกัน มันจะออกจากกันไปไหนไม่ได้ เหมือนปริยัติในการเรียนรู้ศึกษา วิปัสสนาคือการพิจารณา วิปัสสนาแต่ปริยัติการศึกษาเล่าเรียน ปฏิบัติคือลงมือทำ ปริเวทผลมันถึงเกิด ฉะนั้นเราไม่มีคันธธุระ ไม่มีวิปัสสนาธุระมันก็ไม่ได้ มันต้องไปคู่กัน วิปัสสนาธุระ คันธธุระคือการศึกษาเล่าเรียน พระธรรมพระวินัย พระธรรมพระวินัยก็อยู่ในโลกนี้ อยู่ในคัมภีร์ต่างๆ อยู่ในครูบาอาจารย์ที่ท่านจะเผยแพร่มาหรือไม่เผยแพร่มาก็แล้วแต่ครูบาอาจารย์ท่านก็เทศน์ให้ฟัง ทำให้ดูอยู่ให้เห็น เราก็ต้องน้อมมาประพฤติปฏิบัติ น้อมมากระทำทางกายทางวาจา ทางจิตใจเนี่ย พอครูบาอาจารย์กำลังสังขารก็ร่วงโรยไปทุกวันทุกวัน พระอาจารย์ก็ไม่สามารถจะทำได้แต่ก็ไม่ทำใจไม่อยากทำก่อสร้าง ไปวัดทำเมืองหน้าก็ไม่ช่วยกัน ไม่ได้ไปช่วยเขาแต่โมทนาอย่างเดียวนะ เพราะคนรุ่นใหม่คนไฟแรง พระบวชใหม่ก็เยอะแยะ ถึงบวชใหม่แต่เขาอายุมากแต่เขาขนขวายใจมันรัก ถึงร่างกายไม่อำนวยก็ใจรักมันก็ทำได้ แต่เราไม่ทำ พออยู่เบื้องหลังสบาย พอเบื้องหน้ามันก็ทำให้ เห็นคนเห็นเรื่อยๆอยู่เบื้องหลังสบายไม่ต้องมีใครโทรมาไม่ต้องมีใคร มาวุ่นวายกับชีวิตมันก็สบายอย่างนึง แต่ความสบายนี่มันก็ไม่ใช่สบายเพื่อความเพลิดเพลินแต่สบายให้เราดูกายดูเวทนาดูจิตดูธรรมเนี่ย ถ้าเรารู้กายรู้เวทนารู้จิตรู้ธรรมแล้วมันก็ ดังภายในอย่าไปดังภายนอกดังภายนอก ดังก็พร้อมดับ ดังภายนอก ดังไฟ ดังพร้อมดับ ดับกับดังก็ใกล้เคียงกัน แต่เราดังภายในการประพฤติปฏิบัติใครจะ เชื่อเราใครจะทำตามเราหรือใครไม่ทำตามเราใครจะมาสวดก็ไม่มาสวด แล้วแต่ใครจะหนีติเตียนก็เป็นโลกธรรม คนจะมามั่งไม่มามั่งก็เป็นปกติธรรมดาของ คนบางทีมันบอกยากมันติดในทิฏฐิในมานะในอัตตาในตัวตน ในธุรกิจหน้าที่การงานมันก็มาฟังมาเทศฟังสวดไม่ได้ เพราะว่าอะไรเพราะว่า ความหลงนั่นเอง ไม่ว่าเราท่านทั้งหลาย เป็นผู้หลงเป็นปกติหลงในอัตตาในทิฏฐิในมานะใน ภาระหน้าที่มีข้ออ้างสารพัดสารเพเนี่ยที่ไม่มา ขวนขวายบุญกุศลไม่มาฟังเทศฟังธรรม เพราะการที่ฟังเทศฟังธรรมนี้ มันต้องใจต้องรักหรือใจเป็นธาตุเดียวกันหรือว่าเป็นคนที่มี ฉันทะวิยะจิตตวิมังสาเรียนรู้เรื่องกาย เรียนรู้เวทนาเรียนรู้จิตเรียนรู้ธรรม สติปัฏฐานสี่ถ้าเราไม่มีสติปัฏฐานสี่มันก็ไม่ต่างจาก สัตว์เดรัจฉานมีความหลงเป็นปกติสัตว์นรกมีความทุกข์ เปรตมีความหิวอสุรกายมีความเป็นความกลัวเป็นปกติ แต่เราเป็นมนุษย์มันมีทุกข์ทรมานเล็กๆน้อยๆก็ต้องทนเอาพยายามเรียนรู้ศึกษา กายเวทนาจิตธรรม สติปัฏฐานสี่ เรียนรู้ศรัทธาวิริยะสติ สมาธิปัญญา พละห้าอินทรีย์ห้าพูดทุกวันมันก็จำเป็นทุกวัน ถ้าเราไม่จำเป็นไม่ต้องพูดก็ได้ แต่เราก็ต้องจำให้ได้ พุทธบริษัททั้งหลาย พละห้ามีอะไรมั่งเราต้องตอบได้ อะไรก็นึกไม่ได้อะไรก็นึกไม่ได้อะไรใส่แต่ผ้าก็ไม่ไหวเหมือน บางสิ่งลูกหลานฟังเทศฟังธรรมมานานแล้ว ครูบาสอนอะไรพระอาจารย์สอนอะไร ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ ก็ลำบากเหมือนกัน แต่ต้องเรียนรู้ต้องศึกษาต้องฟังต้องท่องให้มันจำขึ้นใจ อริยทรัพย์มีอะไรมั่ง เราก็ต้องบอกลูกบอกหลานให้ได้ เป็นกระบอกเสียง เกิดครูบาอาจารย์ล้มหายตายจากไป ครูบาอาจารย์หมดไป มันพร้อมจากพร้อมไปอยู่แล้ว เป็นสิ่งบางอย่างมันก็ เราต้องพึ่งตัวเองนี่ พึ่งสติสมาธิปัญญา หรือว่าพึ่งการศึกษาเล่าเรียน รอแต่ครูบาอาจารย์มาพูดอย่างเดียวไม่ได้ เพราะครูบาอาจารย์อะไรก็ไม่แน่ เป็นอนาคาริกท่านก็มาแค่ชั่วคราวหรือมา ยาวมันก็ยังไม่แน่ สิ่งที่แน่คือความไม่แน่นั่นเอง เราก็ต้องจดจำไว้ ไม่ได้รอแต่พระเทศน์พระสอนอย่างเดียวก็ไม่ได้ เราต้องจดจำว่าครูบาอาจารย์สอนอริยมรรคมีองค์แปดมีกี่ข้อ ธรรมมีกี่อย่าง ธรรมวินัยมีกี่อย่าง และอริยทรัพย์มีกี่ประการ มันก็ต้องเรียนรู้ ถ้าเราไม่เรียนรู้ก็มันก็งมโคงเนี่ย คือว่าไม่มีการปริยัติ การเล่าเรียนศึกษา ไม่มีลงมือปฏิบัติในการสวดมนต์ ในการแผ่เมตตา การโมทนาอ่อนน้อมต่อพระรัตนตรัย ถ้าอ่อนน้อมเราก็จะเป็นเนื้อนาบุญ หรือว่าเป็นเนื้อนาบุญที่ดีของลูกหลาน ของญาติพี่น้อง ของผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพัน ผู้แสวงหาคุณงามความดีเนี่ย ถ้าเรามีอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์เทศน์อะไร เรื่องมรรคมีองค์แปดมีกี่ข้อ นี่เราไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้ มันก็ลำบากเหมือนกัน แต่เราต้องเรียนรู้ศึกษาว่าการประพฤติปฏิบัติ ครูบาอาจารย์ทำไมถึงย้ำบ่อย พูดบ่อย พูดเรื่องเดิมนะ เหมือนหลวงตา ท่านรู้พูดถึงพลังงานกระแส กระแสบุญ กระแสกุศล กระแสบาปกรรมต่างๆ มันก็มีกระแส กระแสดีมันก็เข้าได้ดี กระแสไม่ดีมัน เหมือนเอาน้ำราดลงหลังสุนัขเนี่ย มันก็สลัดทิ้งทันที มันก็ไม่เป็นประโยชน์ต่อสุนัข น้ำบนหลังสุนัข มันก็ไม่สลัดทิ้งทันที แต่ถ้าเราเป็นเนื้อเดียวกัน เราก็จะอยู่ด้วยกันได้ เราก็จะเป็นผู้นี้มีสัมภาระธรรม เสบียงธรรมติดตัวไปทุกภพทุกชาติ ทุกกัปทุกกัลป์ เพราะว่าธรรมะถ้าเราพูดแล้วเราไม่บันทึกไม่จดจำในเป็นสัญญา เป็นความจำ เป็นความศึกษาเล่าเรียนมันก็ลืม ของไม่กินรู้จักเน่า ของไม่เล่าไม่เรียนก็ลืม ลืม ลืมไปตามเหตุตามปัจจัย พอของกินเหมือนผักผลไม้เนี่ย ไม่ได้กิน ไม่ได้อะไรมันก็จะเน่าไป ไม่ได้เล่า ไม่ได้สวด ไม่ได้สวดมนต์ ไม่ได้สวดถวายพรพระ ไม่สวดทำวัตรเช้าเย็นมันก็จะลืมไป แต่ครูบาอาจารย์ท่านไม่ลืม ท่านจำขึ้นใจนะ แต่มันจะนานๆจะหลงบ้างนิดหน่อย แต่ไม่หลงนาน เพราะว่าเคยสวดเป็น 10 20 ปี 30 ปี ไม่ลืม สมัยสวดตั้งแต่เป็นพระหนุ่มเณรน้อย ท่านก็ถึงไม่ลืม แต่ของนี้ไม่ต้องเล่าเรียน ต้องศึกษา ต้องทำเป็นประวัติประจำเหมือนพระให้พรนี่ ไม่ใช่ให้พรเพื่อสัตถากินฟรี สัตว์ผีกินเรียบ ไม่ใช่งั้น สัพยถาให้ผี สัพพีให้คน ยถาให้ผีคือว่าให้วิญญาณให้คนที่ล้มหายตายจาก ยถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครัง ห้วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้สันนั้น ยถาให้ผี สัพพีให้คน สัพพีติโยวิวัชชันตุ ความจันไรทั้งปวงจงกำราบไป สัพพโรโควินาศตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย อันนี้ให้คนโดยตรง อันนี้ ยถาให้ผี สัพพีให้คน เราต้องรู้ความหมาย ถ้าไม่รู้ความหมายมันก็งมโคงอย่างนั้น พระให้พรยถาแปลว่าอะไร สัพพีอะไรก็ยังไม่รู้ อาศัยแต่พระอย่างเดียวก็ไม่ได้ เราต้องจดจำด้วย จดจำเป็นบันทึกในจิตใจเนี่ย เราจะเป็นพระภายในด้วย จะเป็นพระภายนอกด้วย ภายนอกมันก็เป็นภายในก็เป็นเหมือนกัน ถ้าเรามามีการประพฤติ มีการปฏิบัติลงมือทำทางกายทางวาจาทางใจ กายกรรมสาม กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม แต่มาที่นี่เมื่ออยู่ถ้ำเมืองน่านรู้สึกว่ามันดึกมาก สองทุ่มครึ่ง เพราะมันเงียบ มันเงียบหรือว่า มันอากาศมันเย็นด้วย รู้สึกว่ามันดึก 2 ทุ่ม แต่ว่ามาห้วยฮุงนี่ก็ปกติ ไม่ดึกเท่าไหร่ ก็พอไปได้ แต่กว่าจะนอนได้ก็ 4-5 ทุ่ม บางคนดูหนังดูละครจนเที่ยงคืนตี 1 แต่เราก็มาฟังธรรมะอะไรก็ดี แต่พระอาจารย์วันนั้นไปอยู่ถ้ำเมืองน่าน นึกว่าวันนั้นก็รีบเก็บของด้วย ก็ต้องรีบสวดเร็วๆหน่อย สวดตั้งแต่ทุ่มครึ่งไปถึง 2 ทุ่ม 2 ทุ่ม ไปถึง 2 ทุ่มครึ่งก็เทศน์ เทศน์จบก็จบเลย 2 ทุ่มครึ่งก็ไม่ได้สวดตามเหตุตามปัจจัย เพราะว่ามันเราไปแค่ชั่วคราวไปไม่นาน 3 วัน 3 คืน ไป 3 คืนถึงก็ได้กลับมา แต่เราก็อีกหน่อยก็ถ้าหมดโควิดก็คงไปได้ไป มีโอกาส 2-3 เดือนก็ไปทีไป เพราะว่าแบตเตอรี่เริ่มมีปัญหาแล้ว ของอะไรก็เริ่มมีปัญหา เราต้องดูแลสองที่ เพราะว่ามันต้องมีการดูแลแบตเตอรี่ เพราะว่าใช้แบบพอเพียง เราทำแล้วไม่มีใครดูแลมันก็เศร้าหมอง พระจะให้ถูกใจเหมือนคนให้เขาเช่าบ้านเนี่ยนะ จะให้เขาเช่าบ้านจะให้ดีดังใจเรามันเป็นไปไม่ได้นะ เขาจะทำอะไรสกปรกโสโครกมั่งก็มีเยอะแยะมากมาย บางทีมันก็เหม็นอะไรสิ่งสารพัด คนสูบบุหรี่กับคนสูบบุหรี่ด้วยอยู่ด้วยกันได้ คนสูบบุหรี่กับคนไม่สูบมันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ มันก็ค่อยแยกกันไป ตามเหตุตามปัจจัย แต่คนเราอยู่ไหนก็ให้สบายใจ อยู่ไหนให้มีความสุข อยู่ไหนก็ไม่ทิ้งขว้างภาระให้ใคร เราต้องดูแลตัวเอง ดูแลผู้อื่น ดูแลสิ่งที่เราได้สร้าง ทรายทุกเม็ดที่เราได้แบกขึ้น หินทุกก้อนที่เราได้แบกขึ้น ได้ทำรักษาของสงฆ์ไปตามเป็นหน้าที่ของพระ พระก็เป็นแค่อนาคาริกนะ เป็นผู้ที่ยังเดินทางอยู่ เดินทางสู่มรรคผลพระนิพพาน มรรคสี่ผลสี่ นิพพานหนึ่ง มักมีอุปนิยสัตสีนี่ทุกข์เราเรียนรู้จากทุกข์เนี่ยอยู่เมืองหน้าก็อากาศดีบริสุทธิ์อากาศหายใจเต็มปอด แต่คนติดในบรรยากาศว่ามันก็ออกไหนไปไหนไม่ได้เหมือนเรา กิดในห้วยหุงบางทีก็ไปไหนไม่ได้เหมือนกัน ออกจากบ้านก็ห่วงบ้านออกจากช่องก็ห่วงช่อง รถลาบ้านช่องอะไรก็ห่วง พอเคยติดถ้าไปอยู่ที่หนาวๆก็อยู่ไม่ได้ มันก็คิดถึงบ้านนะเพราะจิตเนี่ยสำคัญ จิตถ้าเราไปยึดอะไรสักที่หนึ่งมันก็ออกไม่ได้จมปลักเหมือนลุงพระอาจารย์เนี่ย ลุงเกิดอยู่ที่ป่าเมี่ยงแม่ปังท่านก็เสียชีวิตในป่าเมี่ยง เพราะโอโซนบรรยากาศมันดีมันเงียบ มันที่เกิดที่ตายท่านที่นั่นเลยท่านก็ ไปตายที่ ป่าเมี่ยงแม่ปังอากาศบรรยากาศดี เสียชีวิตทางไปก็ลำบากมาก ช่วงนั้นก็ช่วงโควิดช่วงปลายเดือนมีนา ช่วงโควิดพอดีเลย รีบไปรีบกลับไปงานศพก็ไม่นาน เพราะคนมันติดแต่พื้นที่ติดในหมู่พวกถึงพวก แต่เราต้องมองโลกกว้างถ้าเรามองแต่โลกแคบๆมันก็ไปไหนไม่ได้เหมือนกันมันก็แคบๆถ้าเรามองโลกกว้างแบบจักรพรรดิไปทุกที่ไปที่ไหนที่มันมีประโยชน์ ไปที่ไหนมีเพิ่มศรัทธาให้เขาทำบุญสุนทานเป็นเนื้อหน้าบุญที่ดี เป็นเนื้อหน้าบุญที่ดีให้เขาได้ทำบุญทำทาน บางคนก็ไม่มีโอกาสช่วงนี้ก็ทำกระเทียม ไม่มีโอกาสได้ทำบุญพระอาจารย์ไปรอบใหม่เขาก็จะได้ทำถวายกับข้าว พระก็ฉันไม่ได้เยอะนะพระฉันมื้อเดียวด้วย แค่มื้อเดียวอาหาร 2-3 อย่างก็อยู่ได้ข้าวแค่2ถ้วยก็อยู่ได้นะ ถ้าพระเลี้ยงพระไม่ได้ขนาดนี้ก็ไม่รู้จะเลี้ยงอะไรแล้ว แค่มื้อเดียวนะเลี้ยงพระแค่มื้อนึง บ้านละมื้อละมื้อมันก็หมดไปแล้ว แต่คนที่มีบุญอยากได้บุญบางคนอยาก ทำบาปก็อยากทำบาปก็เพลินในการทำบาปก็จมลงไปอบาย แต่คนเจอคนบุญคนกุศลคนบารมีเราก็สร้างบารมีไปร่วมกัน ถึงล้มหายตายจากก็ยังช่วยเหลือส่งวิญญาณ ช่วยปรับภพภูมิให้เขา ไปสู่ที่ดี ถึงถ้าเขามีความหลงเหมือนพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ท่านบำเพ็ญ เป็นพระพุทธเจ้า ช่วยเหลือส่งวิญญาณช่วยเหลือปรับภพภูมิภูตผีปีศาจที่มีสิ่งสถิตอยู่ที่มันตกค้างอยู่ในภพภูมิที่ลำบากหรือว่ายึดมั่นถือมั่นนะต้องสัพเพหลายรอบต้อง รวมกำลังสัพเพให้เขาไป เกิดที่ดีหรือว่าพ้นจากวิบากกรรมที่เขาได้ยึดมั่นถือมั่นนะ เนี่ยความยึดมั่นคือความหลงเนี่ยนะคนมันจะหลงเป็นปกติ จะหลงมากหลงน้อยนะ คนทั่วไปคือว่าปุถุชนแปลว่าคนที่ยังหนาอยู่ปุถุคือว่าเหมือนคนที่ไปฆ่าคนนั้นคนนี้ ที่โคราชนะคือว่าปุถุชนคนที่หนาด้วย โทสะ ราคะโทสะโมหะ โทสะโมหะนี่ ความหลงมันเลยทำร้ายตัวเองก่อน ก่อนจะทำร้ายผู้อื่นทำร้ายตัวเองก่อน เพราะความดีตัวเองก็ทำลายหมดจะเอาชนะจะเหมือนเกมนี่ ชีวิตเราไม่ใช่เกม ไม่ใช่สิ่งที่ว่าตายแล้วฟื้นขึ้นมาใหม่ไม่ได้ ตายแล้วก็ไปชดใช้อยู่ในนรกนะคนนี้พูดว่า ไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมไม่เชื่อเรื่องชาตินี้ชาติหน้าโลกหน้าโลกนี้ไม่เชื่อว่านรกมีสวรรค์มี พวกนี้ถือว่าจนเป็นปุถุชนแปลว่าคนที่ยังต่ำ คนที่ยังเวียนว่ายตายเกิดหาที่จบที่สิ้นไม่ได้ ยังไม่เห็นแสงแค่ปลายอุโมงค์ ว่ามีความหลงมีอวิชชาครอบงำไม่ใช่มันมีบุญอยู่นะมีอยู่แต่มีน้อย เหมือนเห็นพระมาด่ามาว่าที่ว่าทำไมต้องยิงเด็กด้วย ถ้ามันไม่มีบุญเลยมันก็จะยิงพระเลยยิงพระยิงเจ้าเลย พระเหลืองห่มผ้าเหลืองนี่ก็จะยิงหมด แต่มันยังมีมโนกรรมยังมีความคิดว่าพระนี่ไม่ควรยิงคนมีศีลมาก ไม่ควรยิงยิงแต่คน ทั่วไป เป็นเด็กลูกเด็กเล็กแดงยิงหมด แม้แต่คนผู้หญิงหนึ่งกลัวมาก อุ้มลูกกอดอยู่ ยิงทั้งแม่ ยิงทั้งลูกด้วยที่ อุ้มลูกน้อยๆอยู่ที่อ้อมอก ไม่ต้องให้ไป นะบางทีมันโหดร้ายกันบางทีฟังแล้วมันรับไม่ได้เหมือนกันมนุษย์คนเราที่เรามีศีลธรรมหรือว่าเราไปมันรับไม่ได้เหมือนกัน แต่เป็นสิ่งบางอย่างเป็นกรรมนะกรรมร่วมกัน คนมีโมหะมาแล้วมันก็มีโมหะมีความหลงเคยฆ่าเคยทำร้ายกันเกิดมาก็ทำร้ายกันเหมือนเจ้าชาติศัตรูเนี่ย จับพ่อไปขังในคุก จนพ่อนี่ไม่ได้กินน้ำไม่ได้กินข้าวไม่กินอะไรเอาไปมาตอมใจตายในคุกเลย นี่นะการทำลายพ่อ พอลูกเจ้าของเกิดมาเท่านั้นพอลูกเจ้าของเกิดมา รักลูกมากว่าลูกเกิดมาลืมตาดูโลกแล้ว นึกถึงว่าพ่อคงรักเราเหมือนเรารักลูกเนี่ย เราจะไปเอาพ่อออกจากคุก พอเอาพ่อจากคุกพ่อก็ตายก่อน คือว่าทำ มา ไปตุฆาตทำว่าฆ่าบิดา ทำให้ตัวเองลำบาก ทำให้ตัวเอง ตกจมสู่อบายภูมิแม้แต่พุทธเจ้าท่าน ตรัสรู้แล้วท่านเทศสอน พระเจ้าใจอาชาติศัตรู เทศโปรดอย่างพิสดารแบบ ลึกซึ้งแบบ ผู้ที่ไม่มีบาปกรรมไม่มี ตัวนี้กั้นนี่สามารถสละทรัพย์สมบัติออกบวชเป็นพระอรหันต์ได้เลย แต่กรรมตัวนี้มันปกปิด บดบังไม่ให้ เจ้าชายอชาตศัตรูเนี่ยบรรลุถึงความเป็นโสดาบันสกิทาอนาคาอรหันต์ ปิดบังไว้ จิตใจฟุ้งซ่านจิตใจว่าตัวเองฆ่าพ่อตัวเองฆ่าพ่อมันเลย ไม่รับธรรม ไม่สามารถ น้อมจิตให้เป็นสงบระงับได้เนี่ยจิตสำคัญ จิตของเราท่านทั้งหลายก็เหมือนกันนะถ้ามีความเห็นผิด มีกรรมที่ตัวเองได้ทำไว้แล้วในอดีตชาติที่หนักแล้วมันยากที่จะถอน ยากที่จะ ไถ่ถอนได้ กรรมที่ว่าฆ่าบิดาฆ่ามารดาเนี่ย กรรมตัวนี้ทำให้ พุทธเจ้าถึงตรัสบอกกับพระอานนท์บอกว่าเจ้าชายชาติตูนี่ เราเทศแบบนี้ถ้าเป็นคนทั่วไปนี่บรรลุเป็นพระอรหันต์หรือว่า สละราชบัลลังก์ออกบวชบรรลุเป็นพระอรหันต์ทันทีเลยแต่กรรมที่ฆ่าบิดานี่ ทำให้ตัวเองไม่สามารถบรรลุธรรมเป็นโสดาบันสกิทาคาอนาคาอรหันต์ได้ เพราะกรรมคือการกระทำในอดีตชาติมันก็ส่งผลปัจจุบัน ปัจจุบันส่งผลอนาคตนะแต่ท่านก็ทำบุญเยอะนะทำบุญเยอะมากเจ้าชายอชาตศัตรูเนี่ยสร้างวัดตั้งหลายหมื่นวัดหลายพันวัดสร้างวัดให้เกิดขึ้นเพื่อไถ่บาป เหมือนที่เมืองไทยก็มีกองข้าวน้อยฆ่าแม่ ที่อยู่ยโสธร อยู่ใกล้ๆวัดหลวงพ่อหนู คำเขื่อนแก้วอะไรแถวยโสธรอันนั้นก็ความหิว แม่ก็ไปวันพระ15ค่ำแม่ก็ไป ใส่บาตรไปทำบุญอะไรกลับมาลูกก็ไถนารอแม่ ไม่กลับมาสักทีหิวข้าวก็หิวสายก็9 โมง 10 โมงแล้วไม่มา มาถึงก็โมโหแม่ทำไมมาสายอย่างนี้เราเอาไม้ตีแม่กระหน่ำตีแม่อย่าง ทารุณโหดร้าย พอตีแม่สลบด้วยความหิวโมโหหิว พอตีแม่เสร็จข้าวกล่องข้าวน้อยๆกินข้าวก็ไม่หมด กินข้าวไม่หมดก็กว่าจะรู้สำนึกได้นี้ แม่ก็ตายแล้วเลือดไหลตายแล้วด้วยความโมโห ตีแม่จนตาย พอตายเสร็จก็สร้างเจดีย์ไว้ เจดีย์ที่ว่ากองข้าวน้อยฆ่าแม่กองข้าวน้อยๆฆ่าแม่ ความโมโหโทโสมันเป็นสิ่งที่ลำบากนะถ้าคนไม่มี ธรรมะไม่มีการประพฤติปฏิบัติไม่เห็นความหลงเนี่ย ความหลงไม่หลงทั้ง หลงมันเป็นต้นกำเนิดของอวิชชาความมืดบอดนั่นเอง ทำให้เวียนว่ายตายเกิดหาที่จบที่สิ้นไม่ได้ ทำให้มันทนทุกข์อยู่อย่างนี้นะความหลงมันครอบงำ ทั้งราคะโทสะ เนี่ยความโลภความโกรธเนี่ย มันครอบงำหมด ราคะโทสะความโลภความโกรธเนี่ย มันครอบงำทำให้คนมันตกจมไปเนี่ยความหลง น้อยคนที่จะรู้ได้อนัตตาเหมือนกันน้อยคนจะรู้ได้ อนิจจังทุกขังนี่ความเปลี่ยนแปลงความเป็นทุกข์นี่เรารู้อยู่ทางกายเรามีทุกวัน แต่ความเป็นอนัตตาความไม่ใช่ตัวตนนี่มันยากคนที่จะรู้เข้าถึงถ้าคนไม่ประพฤติไม่ปฏิบัติไม่ลงมือ เรียนรู้พระธรรมพระวินัย ยากยากมาก ฉะนั้นการบวชการประพฤติปฏิบัติเราต้องบวชภายใน บวชภายนอกภายนอกเข้าในในเข้านอกก็บวชเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะเป็น สัมภาระธรรมเป็นเสบียงธรรมที่จะติดตัวเราไป เพราะคนเราก็เกิดมาเพื่อจะสร้างบุญญาบารมีไม่ได้เกิดมาเพื่อหลง กอดกันไปจมในราคะโทสะโมหะแต่เกิดมาเพื่อจะ สั่งสมบุญญาบารมีให้มันเข้าถึงพระรัตนตรัยให้เข้าถึงศีลสมาธิปัญญาศีลสิกขาจิตตสิกขาปัญญาสิกขา จิตตสิกขาคือว่าตัวสมาธินะ ตัวสมาธิเราจะมีสมาธิตั้งมั่นขนาดไหน เนี่ยถ้าสมาธิมันขาดปัญญามันก็ไม่ได้มันก็ต้องมีปัญญาด้วย มันก็จมแช่ มันขาดศรัทธาไม่ได้เหมือนกันเรามีสมาธิขาดศรัทธามันก็ไม่ได้ ถ้าเรามีความเพียรอย่างเดียวไม่มีสมาธิหล่อเลี้ยงมันก็เหนื่อยเปล่า เหมือนกันการทำทุกอย่างมันก็ต้องประกอบด้วยศีลสมาธิปัญญาวิชาวิมุตติมันก็ต้องไปสู่ความหลุดพ้นเหมือนกัน แต่เราพยายาม ประพฤติปฏิบัติทางกายทางวาจาให้เราเป็นเนื้อเดียวกับในพุทธธรรมสังฆะตั้งใจสวดมนต์ตั้งใจ แผ่เมตตาตั้งใจโมทนาบุญอ่อนน้อมต่อพระรัตนตรัยเนี่ย การสร้างวัตถุมันก็ดีอย่างนึงมันก็ ดีแต่มันเคลื่อนย้ายไม่ได้มันเวลาหักมันอะไรเศร้าหมองโดนทุบทำลายมันก็เสียใจ มันก็ไม่ดีอย่างไม่ดีหลายอย่างด้วยการสร้างวัตถุ สิ่งของให้คนมาเยอะๆมันก็โลกวุ่นวาย โลกวุ่นวายแล้วก็วุ่นวายด้วยไม่มีเวลาเหมือนคนรวยๆเนี่ย คนรวยๆแสวงหาเงินทองแสวงหารวยเป็นพันล้านบินเกตเหมือนกันก็ตายไปหมด มันก็ไม่ได้ใช้เงินอะไรมาก มันก็ตายไป นั่นนะ เพราะว่าความโลภไม่รู้จักพอไม่รู้จักอิ่มนะมันก็คิดอยากรวยสุดๆอยากมองแต่คนรวยๆคนจนคนมีศีลมีธรรมไม่มอง มันเลยกอดกันจมลงอบายหรือว่าไปแข่งขันในสิ่งที่ไม่ควร พอคนหลงก็หลงอยู่งั้น คนทุกข์ก็ทุกข์อย่างนั้น คนไม่รู้จักพอเรื่องกามก็ไม่พออยู่งั้น มันเลยไม่มีเบรกห้ามล้อเพราะว่าความหลงเป็นตัวครอบงำ เป็นตัวบั่นทอนสติสมาธิปัญญาวิชาวิมุตติ บั่นทอนทำให้มันออกจาก กามภพรูปภพอรูปภพไม่ได้ ออกจากอวิชชาไม่ได้อวิชชาปริยาสังขาราสังขาราปริยาวิญญาณังวิญญาณปัญญานามรูปังติดนามรูปติดอายตนะติดผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติชรามรณะทุกวนไปวนมา เขาไม่วิชัยรอบหนึ่งวนไปวนมานี่กินของเดิมของเก่ากินดินน้ำลมไฟก็กินน้ำดินน้ำลมไฟไปเรื่อย มันเลยหา ทางออกจากดินน้ำลมไฟไม่ได้ ไม่เข้าถึงอากาศธาตุวิญญาณธาตุคือว่าธาตุผู้รู้ ธาตุผู้รู้อากาศธาตุวิญญาณธาตุคือว่าธาตุนิพพานก็ว่าได้หลวงพ่อดาบส ท่านตรัสท่านบอกไว้ท่านเทศไว้ว่าเป็นธาตุนิพพานอากาศธาตุวิญญาณธาตุเหมือนไตรปิฎกเนี่ยเรื่องอภิธรรมโดยตรง อภิธรรมไม่ใช่สวดให้คนตายคนเป็นๆเราต้องศึกษาต้องเรียนรู้ ถ้าเราไม่เรียนรู้มันก็ไม่ต่างจาก อะไรสวดให้คนตายนึกว่าทำบุญให้คนตายสวดให้คนตายไม่ใช่ สวดให้เราฟังเนี่ยนะ เรื่องอายตนะ เรื่องอะไร ธาตุสี่ขันธ์หก เรื่องธาตุ 18 อะไรต่างๆ มันมีเยอะ มันมีต้องศึกษาถึงพระอภิธรรมท่านถึงมีมาก 42,000 พระธรรมขันธ์ พระวินัยมีแค่ 21,000 พระสูตรก็มี 21,000 แต่พระอภิธรรมท่านมีมากกว่าพระวินัยกับพระอภิธรรมทั้งสองกันรวมกันเท่ากับพระอภิธรรม อภิธรรมถึงท่านถึงมีมาก นี่การรู้เรียนรู้ศึกษาเราท่านทั้งหลายเหมือนกัน ต้องเรียนรู้อภิธรรม เรียนรู้เรื่องกายเวทนาจิตธรรม เรียนรู้ธาตุสี่ขันธ์ห้าอายตนะหกนี่ นี่อภิธรรมล้วนๆเลย ไม่ใช่สวดให้คนตายแล้ว คนเป็นๆเนี่ย คนที่เป็นยังหายใจอยู่เนี่ย คนที่ยังมีความทุกข์ มีความลำบาก มีความโศกเศร้า นี่เนี่ย เราก็ต้องเรียนรู้ ถ้าเราไม่เรียนรู้ มันไม่มีต่างจากอะไรจากสัตว์เกิดมาก็กินกามเสพกาม กินนอนเสพกาม แค่นั้นไม่มีประโยชน์เลย แต่ถ้าเราเห็นโทษเห็นภัยพวกนี้ เราก็จะออกจากโลก เพราะคนดีทำดีง่าย เพราะคนดีทำชั่วยาก เพราะคนชั่วทำชั่วง่าย ทำดียาก เป็นปกติธรรมดา ฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติเราก็ต้องทำไว้เรื่อยๆ เรื่อยๆ อย่าขัด อย่าขาด อย่าพยายาม อย่าขาด พยายามแสวงหา มาช้าดีกว่าไม่มา มาแสวงหาคุณงามความดี ตั้งใจสวดมนต์ได้ 5 นาที 10 นาที ครึ่งชั่วโมง ดีกว่าไม่มาเลย การสวดมนต์เป็นหน้าที่ของพุทธบริษัททั้งหลาย เราท่านทั้งหลายเนี่ย พระอาจารย์ก็ไม่สามารถยกอะไรให้เนาะ ได้จะเอาธรรมะเนี่ย ให้ทาน วัตถุทาน ให้ธรรมทาน ให้อภัยทานกันทุกคน ไม่ว่าคนดีไม่ดี มีความเมตตาไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณ ฉะนั้นเราพยายามตั้งใจสวดมนต์ ตั้งใจประพฤติปฏิบัติเนาะ ขอโมทนากับทุกท่านทุกคน สาธุ